สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบอ่านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีรถสวยนะครับมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคิวในส่วนของตัวรถเก๋งซีดานนะครับรุ่นยอดนิยมของคุณลูกค้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยพิเศษเลยของแต่งครบนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยครับก่อนอื่นนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับช่อง YouTube ของปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับเราไปดูตัวรถกันเลยครับ แต่วันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับสำหรับคันนี้ ถ้าเกิดมองในตัวของตัวโฉมเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เปลี่ยนตัวโฉมใหม่แล้วนะครับเป็น generation ที่สามนะครับสำหรับตัวเครื่อง Vios คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบหก นะฮะตัว G คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับถ้าเกิดมองหาในส่วนของตัวรถยนต์ใช้งานคันแรกสักคันหนึ่งนะครับ segment หนึ่งจุดห้า นะครับมันเป็นมาตั้งนานแล้วนะฮะที่มีคุณลูกค้าหลายท่านนิยมเลือกใช้นะครับทำไมถึงต้องเป็นโตโยต้าข้อดีของเขาง่ายๆเลยครับอะไหล่ถูกสามารถหาได้ง่ายนะครับศูนย์บริการเยอะนะครับแท้เทียมว่ากันไปตามกำลังทรัพย์ของคุณลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมแต่ละคนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยมันแต่งได้หลากหลายแต่งได้สวยด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดตัวเลือกนะครับที่หลายๆคนเนี่ยเลือกใช้ Vios นะครับทั้งในกลุ่มคนทำงานวัยรุ่นนะครับหรือว่าทุกเพศทุกวัยเนี่ยจริงๆมันตอบโจทย์หมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราขับใช้งานในส่วนตัวเกียร์ออโต้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะขับขี่สะดวกสบายนะครับในส่วนของตัวรถนะฮะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยชนหนักเป็นความน้ำท่วมหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยนะครับมันจะมีการตัดด้วยเส้นโครเมียมนะฮะซ้ายขวานะครับแล้วก็โลโก้โตโยต้าเป็นแบบโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าอันนี้ยังไม่มีนะครับเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วนี่ผมก็เพิ่งเห็นกับคุณลูกค้าสดๆเลยด้วยนะครับแต่ส่วนคันนี้เนี่ยมีของแต่งให้แล้วนะครับนั่นคือเป็นสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปดูไล่ดูด้านข้างอีกทีตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวเครื่องกันต่อนะครับ สำหรับตัว หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบหก ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นตัว เอ็ม วาย สิบหก นะครับถ้าเกิดเราเรียกกันแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่เป็น change ของ generation ที่สามเนี่ยมันจะยังเป็นตัวที่เป็นเครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด อยู่นะครับคราวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นปรับปรุงแล้วนะครับก็จะมีเป็นตัวเกียร์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ ซี วี ที เจ็ด Speed นะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนในส่วนของตัวเครื่องใหม่นะครับห้องเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับเดิมแห้งๆนะฮะรถไม่เคยชนนะครับคันนี้ถือว่าสวยมากนะครับในส่วนของตัวคันหน้านะครับแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆนี่เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับรถคันนี้มีการทำความสะอาดนะครับทั้งภายนอกภายใน clean เก็บงานรายละเอียดทุกอย่างทุกเม็ดนะครับเรียบร้อยหมดแล้วตัวรถสวยพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับตัวนี้นี่ที่ได้ความนิยมเยอะนะครับแล้วก็เราจะแนะนำคุณลูกค้าส่วนใหญ่นะครับว่าทำไมต้องเป็นตัว Vios ด้วยเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนสบายนะฮะราคาเบาๆนะครับแล้วก็ของแต่งครบแบบนี้รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือมันเป็นตัวท็อปด้วยนะครับเราไม่ต้องไปเป็นตัว E หรือว่าไปต้องเอาตัวของท็อปไปเพิ่มเติมยังไงนะครับเอาเป็นแบบท็อปแบบนี้ไปเลยนะครับผมว่ามันจะคุ้มกว่านะครับเครื่องสวยนะฮะฝาโปร่งนะครับฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปร่งนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าครบเลยนะครับอันนี้คือในส่วนตัวด้านหน้านะครับหน้าสวยข้างสวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันต่อดีกว่าครับไปในส่วนของด้านข้างนะครับตัวรถสีขาวเดิมโรงงานจะหลุดด้านท้ายนะครับไม่มีเศษสะเก็ดหินกระเด็นใส่อะไรแบบนี้เลยนะครับรถสวยนะฮะเด่นๆเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อนะครับคันนี้เนี่ยก็จะใส่เป็นล้อเวลขอบสิบห้านะครับพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ นะครับมันก็จะดูมีมิติแตกต่างและส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุณลูกค้าเห็น Vios เนี่ยก็จะเป็นพวก ที อี ซี อี อาร์ พี เอฟ วัน นะครับหรือว่าเป็น อาร์ อี สามสิบ คราวนี้เนี่ยลองใส่เป็นเวลเนี่ยมันแตกต่างแล้วนะครับความเงาความสวยนะครับในส่วนของตัวล้อเวลเนี่ยมันก็จะต่างกับสีขาวเลยนะครับอันนี้เด่นมากแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ามาดูว่าเนี่ยเฮ้ยลายนี้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ลายนี้ไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะครับไอ้ลายเมื่อกี้ที่อ่านพูดไปเนี่ยหรือว่าพวกลายพิมพ์นิยมอะไรต่างๆแบบเนี้ยคุณลูกค้าก็เดี๋ยวมาเลือกสรรที่ร้านกันอีกทีนึงนะครับไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับอันนี้เอาที่ตามความชอบเลยนะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างนี่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับตัวรถสีด้านข้างเดิมๆโรงงานอยากได้ตรงไหนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านได้นะครับหลักๆเลยตอนนี้ที่ร้านเราก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นรองท็อปนะครับอย่างเช่นตัว E แล้วก็ตัว G แบบนี้นะครับแล้วก็มีสีขาวแล้วก็สีเทาให้คุณลูกค้าเลือกนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยฝากกดติดตามในช่อง YouTube ได้นะครับเพราะเดี๋ยวอาจจะมีการอัปเดตนะฮะตัวรถ Vios ให้คุณลูกค้าดูกันแบบบ่อยๆนะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับสวยเลยทุกอย่างเนี่ยเบิกใหม่หมดเลยนะครับในส่วนของตัวของแต่งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะฮะด้านหน้าหรือว่าสเกิร์ตรอบคันตัวล้อมงล้อแม็กอะไรอย่างนี้เราเบิกให้คุณลูกค้าใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนล้อหลังก็เช่นกันนะฮะส่วนของตัวยางหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็น หนึ่งแปดห้า หกสิบ นะครับ อาร์ สิบห้า ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยก็จะเป็นตัว หนึ่งเก้าห้า นะครับ อาร์ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบห้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นยางก็จะเล็กลงมาหน่อยนึงแต่ว่าจะบวมรัดกำลังสวยเลยนะครับอันนี้ก็ให้คุณลูกค้าดูในส่วนของตัวด้านข้างนะครับจริงๆ Vios เนี่ยมันมีมิติของมันเองอยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยพอเรามาแต่งให้มันเต็มปุ๊บโอ้โหสวยเลยนะครับที่ที่สำคัญเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนด้านท้ายต่อดีกว่าครับเอาเลยครับสำหรับในส่วนตัวด้านท้ายนะครับฝาท้ายนี่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัว gen ใหม่แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของตัวดาบฝาท้ายนะครับเป็นแบบโครเมียมแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวสปอยเลอร์นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะฮะถ้าเกิดเราใส่ในส่วนของตัวสปอยเลอร์เนี่ยนะนี้เนี่ยก็เพิ่มความหรูหราแล้วก็ความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับมันทำให้ดูเฟี้ยวดูหล่อนะครับอันนี้เอาง่ายๆเลยตอบโจทย์ในส่วนของกลุ่มวัยรุ่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดใครอยากได้เป็นแบบดิบๆเลยนะครับไม่ใส่เป็นสเกิร์ตไม่ใส่เป็นสปอยเลอร์ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับส่วนส่วนรถอันนี้เราก็ ลดลงไปนะครับง่ายๆเลยไม่ยุ่งยากนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยคือตัวคันนี้เนี่ยมันเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่มีเครดิตเนี่ยก็ฟรีดาวน์ได้เช่นด้วยเช่นกันนะครับมันคุ้มนะฮะผมว่าถ้าเกิดเราได้ในส่วนของตัวของแต่งครบแบบนี้กับตัวรถตัวท็อปแบบนี้นะครับแล้วก็รถสวยแบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากจะมาทดลองขับอยากมาดูตัวรถที่ร้านตรงนี้เรา ขอเรียนเชิญเลยนะครับตรงไหนเพิ่มเติมยังไงหรืออยากให้เราทำตรงไหนเพิ่มเติมวันนี้คุยกันได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะรายละเอียดเพิ่มอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวด้านนอกตัวรถนะครับคราวนี้เนี่ยเราไปดูในส่วนของออปชันของมันดีกว่าครับไป เรามาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะครับสำหรับภายในเนี่ย Vios เนี่ยสำหรับตัวเจนนี้เนี่ยมันจะมีภายในสองแบบนะครับนั่นคือเป็นแบบดำล้วนนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็น two-tone นะครับก็คือสีดำตัดกับสีเบจนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับตัว ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะฮะตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นแบบเดิมๆโรงงานนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม อะไรแบบนี้ตกปกติเลยแต่ว่าเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะครับคุณลูกค้าแต่ว่ามีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี มาให้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยในส่วนตัวเครื่องเล่นนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่พอใจนะครับอยากจะเอาไปอัปเกรดนะครับอยากจะเอาไปเพิ่มเติมอยากจะเอาไปตกแต่งอีกสักนิดสักหน่อยตรงนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้ก็มีที่แม่เหล็กนะฮะไว้ดูดตัวโทรศัพท์นะครับตรงนี้เราก็ให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G นะฮะเป็นแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้ผมถือว่าดีมากเลยนะฮะเพราะว่าในส่วนตัวใหญ่เนี่ยนะครับแอร์เนี่ยผมว่าน่าจะแพงกว่านะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูและในส่วนของตัวพวงมาลัยนะฮะเป็น multifunction นะครับฝั่งซ้ายนี่จะควบคุมเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นอย่างเดียวนะครับไม่มีอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมี central lock ให้แล้วก็จะออโต้แค่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับกุญแจรีโมทนะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบอีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวระบบ วี เอส ซี นะครับหรือว่า ที อาร์ ซี ระบบกันล้อหมุนฟรีอะไรแบบนี้นะครับเพิ่มเติมเข้ามาให้ในส่วนของตัวที่เป็น เอ็ม วาย สิบหก นะครับหรือว่าเครื่องรุ่นปรับปรุงนะครับคราวนี้เนี่ยมาในส่วนตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นเกียร์ อี ที ซี นะครับคราวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับก็จะเป็นตัวเกียร์ ซี วี ที แซนนะครับเป็นแบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับตรงนี้ก็เราสามารถ change เป็นเล่นแบบ manual ได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราขับใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยนะครับไม่ได้เน้นอะไรมากมายตัวดีปกติแรงตามใจอยู่แล้วนะครับตรงนี้ผมถือว่าโอเคเลยในเรื่องของการขับขี่นะครับเพราะว่ามันสะดวกสบายนะครับแล้วก็เราสามารถสมมุติว่าเราขับขี่ในบริเวณที่รถติดเยอะๆหรือว่าในเขตชุมชนจอดเข้าซอกเข้าซอยอะไรแบบนี้นะครับผมว่า Vios เนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวเลือกนะครับแล้วถ้าเกิดเรามีเรื่องในครอบครัวนะครับพ่อแม่ลูกอะไรแบบนี้นะครับภายในเนี่ยเราอาจจะดูตัวรถภายนอกเนี่ยมันอาจจะปูดๆนะครับสั้นๆหน่อยแต่ถ้าเกิดเรามานั่งในส่วนภายในเนี่ยมันสะดวกสบายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งคนขับคนนั่งข้างคนขับหรือว่าตำแหน่งเบาะนั่งหลังนะครับตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับมาทดลองขับได้นะครับอยากให้มาดู performance ของตัวรถนะครับเราได้ feel ในการขับขี่อะไรอย่างนี้ผมแต่ผมถือว่าในยุคปัจจุบันแบบนี้เนี่ยรถเก๋งเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวเลือกนะครับไม่ว่าเราจะ ออกทริปต่างจังหวัดนะครับใน segment ตัว หนึ่งจุดห้า แบบนี้นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเกียร์ออโต้ด้วยขับขี่ดีด้วยเป็นรุ่นเครื่องปรับปรุงด้วยนะครับการใช้งานอะไรต่างๆหลายอย่างผมถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยในเรื่องของตัวของแต่งเนี่ยคือมันก็ครบแล้วนะครับเราไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมนะออกจากร้านปุ๊บก็หล่อเลยนะครับโอเคสำหรับในส่วนภายในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถอีกทีดีกว่าครับไป โอเคนะครับเราดูตัวรถ Vios คันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเรามี Vios แบบนี้นะครับให้คุณลูกค้าเลือกสรรได้มากมายนะครับแล้วก็เยอะด้วยนะฮะถ้าเกิดอยากได้แบบครบชุดแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจัดการไว้ให้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับที่สำคัญนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์นะครับสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยนะครับสรุปเลยนะฮะสภาพโดยรวมนะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับแล้วก็ของแต่งครบแบบนี้รับรองว่าไม่มีใครให้เยอะเท่ากับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้แน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาพูดกันในส่วนของตัวราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ TOYOTA VIOS นะฮะ หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนสบายนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์นะครับขอให้คุณลูกค้ามีอาชีพนะครับแล้วก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะครับที่เหลือเอกสารตรงไหนขาดเหลือตกพร่องยังไงอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับสำหรับวันนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆให้สำหรับคุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับเป็นรถรุ่นอะไรนั้นฝากคุณลูกค้ากดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้อ่านขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ